ต่อได้ พี่เอกไม่เคยเห็นเลย พี่เอกเป็นใบกล้วยป่ะ
คอนะครับ นำทีมโดย แอดมินบ้านหมี่ กับสมาชิกใหม่น้องช้างนะครับ
อ๋อ ช้างเย็ด
อะไรนะ
ช้างเย็ด
<laughs>
ดี
ออกคลิปด้วย
เสียงเข้ากล้องนะเฮ้ย
อ้าวเหี้ยเข้าง่าม
เอ้ย รอดไปครับ
ตัวเทพเลย
จะบอกว่าทำคลิปแล้วปลาไม่กัดเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตามมาถึงนี่เลย
ไม่ต้องตีไกล
บันไลไส้เถอะ เราลากเร็วไปปะเนี่ย
ไม่เลยแอดก็ไม่ออก
เฮ้ยไม่ต้องแอคงอให้มันใส่ๆอ่ะไม่ต้องออกเต็มหรอกกัดหมด
ไม่โดนไม่โดน
อะไร
ไปแล้วครับหนึ่งดอก ไม่โดนพี่น้อง เบาๆโอ้ย
อุ้ยบ้าไปแล้ว
เบาๆ ไม่ต้องลากเร็ว
ลากกระช้าก็กัด
ครับผมลากมันกบยางก็กัด
เหยื่อเทพอ่ะ ม้วนบุยอยู่เนี่ย
เบาๆเบาๆครับเบาๆครับ
มันไงว่า
อุ้ยสองเอาแล้วเรียบร้อยครับ พี่น้องครับ
รู้เรื่อง รู้เรื่อง ได้ปลาเผาแล้วกูวันนี้
มา ว่าไงครับ อันนี้คือคลิปสดๆนะครับ
พี่รัวครับ
พีพีรัวนะครับ
สายลงคอ
เฮ้ย ฟิตฟ็อกเอกสวย
ว่าอะไรนะครับ
นะ เป็นเอามาใช้ได้ได้ตัวแล้ว
เดี๋ยว
โอเค อีกรอบนึงครับ เอามาใกล้ๆหน่อย
ฟิตฟ็อกใส่ลงคอ
ฟิตฟ็อกสายลงคอครับผม
โอเค